It's terrifying.
นี่ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dizzy Game นะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft เฮ้ยก็แย่แล้ว วันนี้เราอยู่กับเกม Mini World เหมือนเดิมโอ้ยติดปากว่ะเกม Minecraft เนี่ย
อืมติดปากเนาะ
เพราะทุกครั้งจะเล่นแต่ Minecraft ไงวันนี้ไม่เล่น Mini World
อย่าทำให้ฉันโกรธอีกล่ะจู้จู้
เล่นไปกดตอนไหน
ก็โกรธตอนที่
อ่ะอ่ะอ่ะ
อืม
เล่นไปกดตอนไหนอ่ะ
ไม่ไงกดตรงนี้ไงกดตรงนี้
กดตอนไหนไม่ใช่กดตรงไหน
กด
โกรธโกรธ
โอเค ก็กดตอนนี้ไง
วันนี้เราจะมาสร้างบ้านกันแล้วอยู่บ้านใต้ดินแบบนี้มันไม่ได้มันไม่เฟี้ยว
พี่ทันหนูนอนเองเน้นอยู่เลย
วันนี้ผมเนี่ยผม
ไอพี่ทำเสร็จแล้วทำ
ก็เลยฟาร์มหินมา
พี่ทันมันจะไหม้อยู่แล้วเนี่ย
มันไม่ไหม้ครับ
มันไหม้ได้
ไหม้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้
มันมันไหม้ตั้งนานแล้วเพราะไปทัด วางไว้ตั้งนานแล้ว
ก็ได้เอาเกมเข้ามาตลอดแล้ว
นี่วันนี้ จะมาทำอะไรดีสร้างบ้านเนี่ยแล้วเราก็ได้อุปกรณ์ใหม่
ส่วนหนูเน็ตช้ามาก
แร่แร่ไม่ใช่อุปกรณ์นี่เห็นไหมเนี่ย
ส่วนหนูเน็ตช้ามากเลยค่ะทุกคน
นี่
วันนี้หนูก็จะออกเดินทางไปไหนไม่ได้สักเท่าไหร่นะคะ
แต่งั้นวันนี้เราจะมาสร้างบ้านกันดีกว่าเดี๋ยว รอตอนเช้าหรือว่าสร้างเลยดีกว่าวะ
รอตอนเช้าที่ไม่กว่า แต่มันก็เช้าอยู่ไม่ใช่เหรอ
มันจะมืดแล้ว ดูท้องฟ้าที่น่ะ
อืมอยู่ข้างล่าง
นี่ก็อยู่ข้างล่างกันเองนี่ไง
ค่ะ นี่ไงของที่หนูได้ของที่หนู ของ
ที่หนูตายไม่ใช่ของที่หนูได้
ที่หนูตาย
เออ
มันจะมาอยู่กับหนูแล้วไอ้เละไอ้นี่มันก็เอาออกไปซะ
ไม้ก็มีไม่กี่อันเอง น้อยนิดเหลือเกิน แล้วเราก็ใช้ได้ pickaxe ทองแดง
อืม
เพราะว่าเราหาแร่มาโหขุดลงไปตั้งนานนะไม่ได้เจออะไรเลย
อืม
ฮืออะไรไปทำอยู่คนเดียว
หนูเห็นด้วยไงเห็นด้วยพี่ทัศน์จะขุดนานจริง
นี่อันนี้เราก็จะมา ชึบ
ฮู้ พี่ทัศน์เรารอเรารอกดไหม
ฮะ ไปทัดสร้างนิดๆหน่อยๆก่อนไง
มันมันคือแบบดึกๆแล้วนะ
เออ
เดี๋ยวหนูขอดูตัวนี้หน่อยว่ามันขายอะไรโอ้ขายใหม่แล้วพี่ทัศน์อ่ะ
ขายของใหม่อ่ะ โอ้ยอันนี้พี่ทัศน์เป็นคนเปลี่ยนไง ดูคลิปเพื่อจะ reset อะไรของมันนั่นอ่ะ
ไอ้นี่อ่ะต้องต้องแลก งั้นหนูขอแลกด้วยหนึ่งดาวของหนูด้วยกัน
ชึบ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  ชึบ
ในบ้านมีไหมเนาะ
ชึบ ชึบ ชึบ
ในบ้านมีไหม
มีอะไร
ไม่มีเลยหรอ
มีอะไร หาอะไร
มีแล้วเอามากดด้วยเหรอ แล้ว
ฮะหาอะไร
ไม่หาอะไรหรอก
เอ้าเองก็หาถามในบ้านมีไหมเนาะในบ้านมีไหมเนาะ
ไม่ทันหาย
หายอะไรยังวางบล็อกอยู่เลยเนี่ย
แบบแสดงอ๋อทุกคนแบบหนูยังดาวน์โหลดไม่เสร็จไปทักเข้าไปในดินแดนแห่งความมืดก่อนแล้วอ่ะ
เองมันกากเกินนะ
ในดงกา
นี่เดี๋ยวคุณดูดูนะงงนะนี่คือต้นอะไรนี่คือต้นต้นฝ้ายอันนี้คือต้นข้าวอันนี้คือต้นมันเนี่ยตัวนี้มันเนี่ย มีอยู่อันเดียวแล้วก็เลยปลูกแค่อันเดียวไปก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ ย
อะไร
ติดไฟ ช่วยข้าด้วยพี่ฮาจาทำหนู
พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเองเลย
มาตีหนูอ่ะ
ไม่ได้ตีเลยทั้งนิด
นี่พี่ฮาอ่ะ ข้าป่าเพื่อเผามามันมันจะมองไม่เห็นหนู ทำไมรู้ไหม
ทำไม
หนูแอบเนียนมากเลยล่ะ
เอ้าเหรอ
อืมนี่ยังไม่มีใครเห็นหนูเลยยกเว้นแต่ชื่อ
แต่เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยพี่งงอย่างนึง
เดิม อืม
ไอ้เลือดพี่จะทำไมไม่รีเลยวะ รู้ว่าต้องกินผลไม้ที่มันต้องรีเลือด
น้องคอย ได้นะ เรียนไหม
เนี่ยต้องกินผลไม้มันเนี่ยถึงมันจะเพิ่มเลือดจะเพิ่มให้
เนี่ยหนูหนูเห็นว่าห้าสิบห้าบวกสิบห้าบวกเนี่ย
ก็นี่ก็กินนี่ไงถึงมันมีเพิ่มเพิ่มเลือดเนี่ย
เพิ่มเลือดแล้วไงเย้
ต้องกินผลไม้เอาอย่างนั้นเหรอ วิลำบากเลยถ้าเล่นอย่างเงี้ย เออเนี่ยมันเพิ่มเลือดให้ไหมเนี่ยลูกสุนอะไรเนี่ย
ไม่ ไม่เลยไม่จังนิดเลย
ไม่สักนิดอะไรก็เพิ่มเนี่ย
เนาะ
เนี่ยเต็มร้อยแล้วเนี่ย
เพิ่มมา
โอ้ยวันมั่วว่ะ เล่นจะไปกินทำไม
หนูขอกินบ้างดิ เลือดหนูก็น้อยเหมือนกันนะ
เอาเหรอ อืมทำอะไรดีว่าตอนกลางคืนเนี่ย
นอนดิ นอน
นอนอะไรไม่มีอะไรที่ให้นอนอะดิ
หนูหนูมีที่นอนนะที่ดิน
<laughs> ไปนอนเฮ้อตัวเองอะ ไปงั้นคนดูไปเดี๋ยวไปตัดตอนตัดไปตอนเช้าดีกว่าเพื่อจะเราจะสร้างบ้านไปคนดูไป
มันเย็น ปิ้ว
อ่าแล้วมาคนดูตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่แล้วตอนนี้ ตอนนี้ผมได้อยู่คนเดียวแล้วไอ้วันมันไม่อยู่แล้ว
ให้รู้
อะไรเฮลโลอะไร
ฉันคือหก
โอ้พวกนี้ เลือดก็ไม่มีไอ้พวกนี้ก็จะตีอย่างเดียวเลย
เองทำไมไม่ใช้ขวาน
จะตายแล้วเห็นไหมเนี่ย
เอาเหรอ เราเป็นหอเราดูได้แต่วิวเรามองด้วยนะไม่ได้ แล้วเราต่อสู้ได้นะแต่เราจะเจ็บนิดนึง ใช้วิธีนี้เลยเหรอเนี่ยโอ๊ย ตาย โอ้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 วันนี้ก็โจมตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยตีสี่แล้วเมื่อไหร่จะตีห้าแล้วเว้ยจะเช้าแล้วคนดู
เย
โอ้ฝนเสือกตกอีก
้ โอ้ย ตก นู่นสิดูฝ้านั่นสิไอ้ฝ้านั่นสิ
ฝ้าย
เออ
ฝ้าอะไรล่ะ
ฝ้าย โอ้ย นิ่ง
นี่ตอนนี้มาเรามาสร้างบ้านกันต่อดีกว่าคนดู
อ๋อเธอสร้างบ้านตรงนี้เหรอ
พูดมากวะเฮ้ย
เราเป็นหอเราก็ต้องพูดอยู่เลยค่ะ
หอกบ้าอะไรพูดได้
อ้าว ก็วิญญาณของเด็กคนนั้นมาอยู่ที่หอกแล้วไง
บ้าบอหมดแล้วไอ้วันน่ะ
อ้าวไม่ทัน
บ้าบ้าบอบอไอ้คนเนี้ย
อ่าหนูอยู่ที่หน้าจอพิทัศน์อยู่เนี่ย หนูก็มองหน้าจอพิทัศน์อยู่เนี่ย
ก็ต้องมองสิโทรศัพท์เองแบตหมดอะไปดูโทรศัพท์พิทัศน์เด้อ
เหลือแค่สองเปอร์เซ็นต์เอง เดี๋ยวตอนนี้น่าจะสามเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ
ไอ้ตอนนี้ก็ปิดตรงเนี้ยไม่ต้องเปิด ทุบหินก็โอ้โหใช้เวลาโคตรนาน
คู่หนานะ อืมแบบนานหน่อยอะ
เต็บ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 เอ้ยจะสร้างบ้านเสร็จไหมเนี่ยคนดู วันนี้เอาชั้นเดียวก่อนนะเดี๋ยวก็แบบว่า
เจอทำสองชั้นเลยเหรอ
ทำสองชั้นแต่วันนี้เอาชั้นเดียวก่อน อี พี เนี้ย
จริงเหรอ
เออของไม่ค่อยมี ถ้ามีค่อยไปแบบว่าไปทำสองชั้นทีหลัง
จริงเหรอ
เออ
โอเค เราจะไปทำสองชั้นในคลิปหน้าที่คลิปหน้าก็คลิปหน้าคลิปหน้าคลิปหน้า
คลิปไหนมีของคลิปนั้นทำ ค้านแหละ ไม่ยุ่งยาก
คลิปพรุ่งนี้น่าจะมีของอ่ะแต่อยากให้
จะมีของยังไงเอ็งไม่ช่วยพิทัศน์ฟาร์มพิทัศน์ฟาร์มอยู่คนเดียว
ยัง หนูฟังไม่ได้แบบหนูเถอะ
ก็ตอนที่แบตเองไม่หมดอ่ะ เอ็งไม่เคยช่วยเลยพิทัศน์ต้องทำทำอยู่คนเดียวงอกงอกงอกอยู่คนเดียว
ก็หนูไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อะไรเอ็งก็นั่งเล่นอยู่กับพิทัศน์
ตรงไหน ตอนไหนตอนไหน
แต่เอ็งไม่เคยสนใจพิทัศน์
จริงอย่างนั้นเหรอ
เออ
ฉันสนใจแกนะ
สนใจก็แย่แล้ว
ฉันสนใจ
แกไม่สนใจได้เลย แกมัวแต่ไปเล่น
อะไร
กับคนอื่น
ฉันเล่นกับซีรีส์
แกมันบ้า วันวันไม่ทำอะไรคุยกับโทรศัพท์ เราก็นึกว่าคุยกับคน ไหนได้ คุยกับ เอไอ
เราคุย เอ ไอ สมาร์ทโฟน เฮ้ยไม่ใช่
มันบ้าบ้าบอบอยหมดแล้ว
พอเถอะพอเถอะ ดูคิมดู
อะไรอายเขาไง
ฮะ
อายเหรอ
ไม่ใช่ พอก่อนพอก่อนเราต้องมาเรียกแบบจริงจังแล้ว
เชบเชบ เชบเชบ ไปคนดูไปเดี๋ยวเราเร่งคลิปเลยดีกว่าไป
ทุกคน ดูดู
ไหมล่ะเองได้ทำอะไรไหมล่ะ เองได้ทำอะไรไหมล่ะ
ถึงก็ไปได้เลยอ่ะ เกือบสิวดีไหมเนี่ย
พี่ทัศน์ทำอยู่คนเดียวอะเองทำอะไรเอา ฮะ เองทำอะไรพี่ทัศน์ทำอยู่คนเดียวอะ ตอนนั้นเองทำอะไรอยู่
ก็ช่วยอ่ะ
ช่วยอะไรช่วยอะไร เองได้ช่วยอะไร
ตอนนั้นตอนไหนตอนนั้น
ฮะเองได้ช่วยอะไร
ตอนไหนแล้วตอนนั้นล่ะไม่รู้ ใครจำไม่ได้
พี่ทัศน์เข้าเกม Mini World ก็ไม่สนใจอะไรเลย
หนูสนใจ
สนใจอะไรไม่เคยเข้ามาช่วยกันฟาร์มเลย
เอาก็ตอนนั้น
มีครั้งไหนไหมที่เองเข้ามาช่วยพี่ทัศน์ฟาร์มฮะ
อืม
ไม่มีพี่ทัศน์ฟาร์มอยู่คนเดียว
ก็หนูไม่รู้ไม่ได้เล่นเกมอ่ะ
ใครจะไม่รู้เสียงเกมยังดัง
ก็หนู
โอ้ย
ก็หนูไม่ได้ฟังเอาหนูดู YouTube แล้วหนูเปิดเสียงดังด้วย
ทำไมมันนอนนานจังวะ
ก็ไม่มันไม่มีหนู กดโหมดอะไร มิวมันมันน่าจะกำลังนอนเนี่ยเห็นไหมท้องท้องฟ้า ดูท้องฟ้านะ
โอ้ย ตูดหมึกเอ้ย แต่บ้านก็เสร็จแล้วเหลือแค่นั่นกระจกอย่างเดียว เดี๋ยวรอนั่นอีกหน่อย ข้าวก่อน ไอ้ตรงนี้มันทำไมมันโตไวจังวะ คนบ้าไม่รู้อย่าไปฟังมันเยอะ
ทำไมฉันไม่ใช่คนบ้าแต่ฉันแค่เมื่อย
เมื่อยอะไรเองทำอะไรไม่ใช่ทำอยู่ทำอยู่คนเดียวไม่ใช่ต้องเป็นคนเมื่อยดิ
ฉันจะเมื่อยมือของหนูเมื่อยตัว
ไม่ตัวทำอะไรเมื่อยตัว
ฮะ
ทำอะไรมาเมื่อยตัว อ่ะ
ไม่เพิ่งตื่นนอน
เอ้ยมัน
หนูเพิ่งตื่นนอน ตื่นนอนแล้วทำท่าดี
บิดตัวบิดตัวขี้เกียจอะเด เองอะ ไม่ใช่เมื่อยเขาเรียกว่าขี้เกียจ เชฟเอ้ย
ขี้เกียจอะไรไม่ใช่ขี้เกียจมันก็นั่นแหละ
ไหนขี้เกียจไหนขี้เกียจ
ใช่แต่น้อง
ใช่แต่น้องยังไงดูดิเนี่ย ทำอยู่คนเดียวเลยใช่แต่น้องอะไร
เออตอนที่ตอนที่
อ่ะ
ตอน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 
นี่นอนได้ละ
ทำไมนอนได้อะ
ต้องรอเวลา
เอาเวลาคือเรา
ให้มันเย็นๆให้มันดึกๆนี่ถึงจะนอนได้ งั้นมาดูสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเพราะว่ามันยังไม่สามารถตกแต่งได้อะไรขนาดนี้หรอก
เพราะว่าพี่จะไม่มี
เดี๋ยวไว้ตกเออต้องฟาร์มก่อนนะหาของฟาร์มคลิปหน้าแล้วมันน่าจะตกแต่งบ้านอ่ะแต่ชั้นสองก็อีกยาวๆไม่รู้จะทำตอนไหน
ไม่ทันต้องตัดต่อนานมาก
งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย
อย่าอย่าลืมกดไลค์สองทีด้วยล่ะ
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บไหนจุ๊บจุ๊บ
มัน
อ้าวไอ้คารวะเฉยๆนี่หว่า
คารวะ
บ๊ายบาย